ราชอาณาจักรไทยยุครุงสุขโขทัยเป็นราชธานีในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นกว้างใหญ่ไพศาลกว่าเมืองไทยในปัจจุบันมากทิศเหนือนี่แผ่ขยายไปถึงเชียงใหม่เมืองแพร่เมืองน่านเมืองพัวข้ามลำน้ำขวงไปถึงเมืองหลวงพระบางทิศใต้แผ่ไปถึงนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตกครอบคลุมถึงหงสาวสดีไปจรดอ่าวเบงกอนส่วนทางตะวันออกก็ข้ามลำน้ำขงไปถึงเมืองเวียงจันและเมืองเวียงคำเพ่อะขุนรามทรงปกครองบ้านเมืองแบบพ่อปกครองลูกอันเป็นพระเมตตาซึ่งแตกต่างกับกษัตริย์อื่นๆในยุคเดียวกันเนื่องจากราชาหรือว่ากษัตริย์ในยุคนั้นเชื่อกันในราชาสำนักว่าไม่ใช่ปุถุชนคนธรรมดา อย่างกษัตริย์ขอมนี่ทรงเป็นเทพเจ้าอาวตารจากสวรรค์มาเป็นกษัตริย์หรือแม้แต่พระเจ้าจอร์นกษัตริย์แห่งประเทศทอังกฤษในยุคนั้นก็ทรงอ้างว่าเป็นกษัตริย์เพราะได้รับพรจากพระเจ้าหรือ by the g r a c e of God สำหรับพ่อขุนรามคำแหงนี่ไม่ใช่เช่นนั้นพระองค์ทรงจารึกไว้บนหลักศิลาที่ว่าพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลม ทั้งกรมนีหมายถึงทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงบ่งถึงการถ่ายทอดพระราชอำนาจปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินโดยไม่ต้องอ้างพระเจ้าหรือการอวตารของเทพผู้ทรงศักดิ์บนสวงสวรรค์แต่พระบรารมีและบุญญาธิการของพระองค์ก็แผ่ไพศา,าลกระทั่งได้รับการถวายพระนามว่ามหาราช มหาราชอย่างพ่อขุนรามคำแหงทรงวางพระองค์เป็นกันเองกับราษฎดรอย่างที่สุดแห่งพระเมตตาแม้แต่ไพร่ฟ้าฆ่าแผ่นดินถ้ามีเรื่องเป็นทุกข์เดือดร้อนหาทางแก้ไขไม่ได้ด้วยตัวเองก็สามารถร้องเรียกมหาราชพระองค์นี้ให้เสด็จออกมาพบได้เพียงแต่เดินไปดึงเชือกสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวังเท่านั้นและใช่แต่พระสงคนิกรที่เป็นมนุษย์อย่างเดียว แม้กระทั่งสัตว์ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันในนิทานพระร่วงในมีเรื่องเล่าไว้เรื่องหนึ่งว่าขณะที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงปกครองบ้านเมืองแบบพ่อปกครองลูกยังมีม้าแก่ตัวหนึ่งทำงานรับใช้เจ้านายตั้งแต่ผู้เป็นเจ้าของยังหนุ่มไม่ว่าจะใช้เป็นพาหนะขับขี่หรือว่าอาศัยเป็นม้าเทียมเวียนลากสินค้าไปขายในที่ต่าง ม้าตัวนี้ก็รับใช้อย่างซื่อสัตย์จนเจ้าของม้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่เจ้าของกลับไม่สำนึกถึงบุญคุณของมา้าพอมันแก่หมดเรีย่ยวหมดแรงจะทำงานก็ปล่อยให้มันระเหเร่ร่อนไปหากินเองตามยถากรรมอยู่มาวันหนึ่งม้าแก่ไปเล็มหญ้าอยู่หน้าพระบรมมหาราชวังเสร็จแล้วก็เอาปากหนึ่งเชือกสั่นกระดิง่ง พรอขุนรามคำแหงก็เสด็จออกมาตามสัญญาที่ทรงสลักในศิลาจารึกประกาศไว้เมื่อทรงทอดพระเนตรว่าผู้ที่มาดึงกระดิ่งนี้ไม่ใช่คนหากแต่เป็นม้าแก่ชราพระองค์ก็ทรงให้คนไต่สวนทวนความถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับม้าตัวนี้กระทั่งทรงทราบว่ามันถูกเจ้าของทิ้งกว้างให้ระหกระเหเร่ร่อนไปตามยัถากรรม ก็เลยมีรับสั่งให้เศรษฐีผู้เป็นเจ้าของนำม้าแก่ตัวนี้กลับไปเลี้ยงดูให้มีความสุขสมกับที่มันทำงานรับใช้มานานห้ามปล่อยมันไปหากินเองเป็นม้าเร่ร่อนอีกต่อไปหลายร้อยปีต่อมาถึงปีพุทธศักราช2475หลังการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตย ในเมืองหลวงคือกรุงเทพพระมหานครเกิดคดีแปลกประหลาดซึ่งมีสัตว์เป็นตัวละครสำคัญขึ้นมาเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเป็ดเป็ดที่ร้องกราบกราบนนไม่ใช่คนชื่อเป็ดเหตุเกิดเมื่อวันที่19กร,รกฎาคม2475ในยุ่นเพียวจีนแคระบ้านอยู่ในตรอกสารเจ้าคลองเตยจังหวัดพระนครอันเป็นชื่อเมืองหลวงในสมัยนั้น นายยุนเพียวประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ดได้นำความมาขึ้นโรงพักแจ้งกับร้อยตำรวจตรีอูยิ่งกมลในร้อยเวรสถานีตำรวจสาราแดงกล่าวหาว่าในยุคคนจีนด้วยกันบ้านอยู่ติดกันมีอาชีพเลี้ยงเป็ดเหมือนกันบอกว่าเป็นคนขโมยเป็ดของตนไปแม้ว่าจะจำหน้าจำตาเป็ดของตัวไม่ได้แต่นายยุนเพียวก็อ้างว่าเป็ดของตนทุกตัว ได้แต้มสีเขียวไว้เป็นเครื่องหมายแล้วพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นเล้าเป็ดของนยายนยุกฝ่ายนายยุกก็อ้างว่าเป็ดทุกตัวของตัวก็แต่งแต้มสีไว้เป็นเครื่องหมายเหมือนกันแต่เป็นสีแดงเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจค้นเล้าของนายยุกก็พบว่าเป็ดทุกตัวมีสีแดงแต้มไว้จริงๆยกเว้นเป็ดตัวหนึ่งมีสีเขียวแต้มอยู่แต่นายยุกก็มีเหตุผลอ้างกับตำรวจ บอกว่าเดิมทีเป็ดตัวนี้ก็แต้มสีแดงไว้แต่หลังจากเป็ดของเขาหายไปจากเล้าสองวันพอย้อนกลับมาสีที่แต้มก็กลายเป็นสีเขียวไปสิบหมวดอูยิ่งกมลเป็นตำรวจหนุ่มที่มีไหวพริบป,ปฏิพานดีซึ่งการต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอัศนียิ่งกมลเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการกินตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกองปราบในยุคพระนท่านจอมพลสิริธนรัต เรื่องอำนาจแต่เมื่อครั้งเจอคดีเป็ดให้ตัดสินนี่ถึงก็ยืนเซอร์ไปพักหนึ่งเพราะตัดสินไม่ถูกว่าเป็ดเจ้ากรรมตัวเนี้ยเป็นของใครกันแน่คิดไปคิดมาก็นึกออกอาศัยความเป็นผู้มีไหวพริบป,ปฏิพานดีก็ทำการตัดสินด้วยวิธีพิเศษซึ่งเพิ่งจะคิดได้เดี๋ยวนั้นเองด้วยการจับเป็ดของกลาง ไปยืนอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านของนายยุนเพียวกับบ้านของนายยุกเพื่อดูว่าเป็ดจะใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงวิ่งไปเข้าเล้าที่บ้านฝ่ายใดกันแน่ระหว่างทำการตัดสินด้วยวิธีพิเศษมีชาวบ้านรู้ข่าวก็แห่มาเป็นไทยมุงจำนวนหลายร้อยคนต่างก็ส่งเสียงเชียร์เป็ดกันอึงมี แต่แทนที่จะเป็นเรื่องดีกลับกลายเป็นว่าเป็ดตัวนั้นตื่นตกใจเสียงเชียของบรรดาไทยมุงวิ่งหนีตะเลิดเปิดเปิงไปซุกเงียบอยู่ในบ้านของนายยุ่นเพียวแต่ไม่ยอมเข้าเา้าในร้อยตำรวจตีอูยิ่งกำมลต้องออกปากขอร้องบรรดาไทยมุงให้มุงดูอย่างสงบเชียอยู่ในใจอย่าได้ออกเสียงอึกระทึกครึโครมเพราะจะทำให้เสียรูปคดีพูดง่ายๆก็คือจงยา ทำให้เป็ดตื่นเสียงเชียเมื่อทุกอย่างสงบเรียบร้อยผู้หมวดอูก็เข้าไปจับเป็ดจากในบ้านของนายยุนเพียวนํามาปล่อยอยังจุดกึ่งกลางใหม่ปรากฏว่าคราวนี้เป็ดของกลางวิ่งเตะแตะไปเข้าเล้านายยุคแสดงว่าคุ้นเคยกับเล่านี้แล้วก็ส่งเสียงกาบกราบทักทายเป็ดในเล้าอย่างสนิทสนมคุ้นเคยกันดีผู้หมวดอูยิ่งกับมลเห็นอย่างนั้น ็ตัดสินคืนเป็ดของกลางให้ในายุคไปจะเคยแต้มสีเขียวหรือว่าสีแดงไม่สำคัญเมื่อเป็ดเป็นผู้ชี้ขาดแล้วว่าเล้าไหนเป็นบ้านของมันเพื่อนเป็ดในเล้าก็ร้องต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเองหลังจากนั้นก็ไม่ลืมที่จะตอบแทนนายุ่นเพียวนักเปลี่ยนสีเป็ดด้วยข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปล่อยให้คนขี้โกงลอยนวลไปเฉย แต่ว่านายยุ่นเพียวนี่ต้องโทษอย่างไรบ้างเนี่ยตามท้องเรื่องไม่ได้กล่าวถึงเนื้อหาของเรื่องแปลกๆในอดีตก็เลยหมดลงเพียงแค่นี้ครับวันนี้จะเล่าเรื่องของพระโครูพระแก้วของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเขมรครับ คือในความรู้สึกของชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในบ้านเมืองของเขาเชื่อกันว่าวัดตะแลงแกงนี้เป็นวัดสำหรับชาวบ้านที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาช้านานนับแต่สมัยที่เมืองละแวกยังเป็นราชธานีวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองเนื่องจากตั้งอยู่บนเนินเขาใจกลางนครเหมือนอย่างผู้สร้างได้ตั้งใจเอาไว้โดยเฉพาะในพงศาสวดานขเขมรน,นั้น เรียกวัดดังกล่าวนี้ว่าวัดวิการัตุรมุกมหาปราศาสตร์ทำไมวัดดังกล่าวนี้จึงเป็นที่สนใจของคนทั่วไปและทำไมชาวเขเมรโบราณจึงได้ให้ความสำคัญกับวัดตาแรลงแกงมากมายปานนั้นทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าภายในวัดนั้นได้มีพระวิหารที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกัมพูชามีนามว่าวิหารพระโครพระแก้วนั่นเอง พระโคเป็นวัวซึ่งในตำนานนั้นเล่าว่าเป็นลูกคนซึ่งเกิดมาจากชาวนายากจนสองสามีภรรยาที่อาศัยทำนาหากินไปวันๆภรรยาของชาวนานั้นตั้งคันแก่หากแต่ไม่ทันระวังในวันหนึ่งเมื่อนางได้ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงก็พลัดตกลงมาเสียชีวิตก่อนตายนางได้คลอดบุตรฝาแฝดออกมาหากแต่ว่าคนหนึ่งนั้นเป็นวัว คนหนึ่งก็เป็นคนนะพระโคคือแฝดผู้พี่ที่มีร่างกายเป็นโคแต่มีจิตใจประเสริฐเลิศยิ่งกวามนุษย์ที่สำคัญแฝดผู้พี่ซึ่งมีร่างกายเป็นวัวตัวนี้กลับเป็นวัวที่ไม่เหมือนใครเพราะนอกจากจะพูดได้แล้วยังเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เกินมนุษย์จะด้วยเมื่อมารดาเสียชีวิตไปแล้วพระโคก็เลี้ยงดูพระแก้วน้องชาย ซึ่งเป็นคนด้วยการเคี้ยวหญ้าแล้วก็เสกออกมาให้เป็นอาหารรวมทั้งเสกสิ่งของต่างๆให้น้องชายจนชาวบ้านทั้งหลายรู้ข้าวก็เกิดความโลภขึ้นมาคิดที่จะจับพระโคไปฆ่าเพื่อผ่าท้องเอาสมบัติเมื่อชาวบ้านคิดร้ายไม่ซื่อกับตนและน้องชายพระโคจึงได้พาพระแก้วหนีไปอาศัยอยู่ในพระนครจนกระทั่งพระแก้วเติบใหญ่ กลายเป็นกุมารหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดและรูปงามเป็นเลิศด้วยความเก่งกาจของสองพี่น้องจึงทำให้พระแก้วน้องชายได้เสกสมรสกับนางเผา,าลูกพระราชธิดาของเจ้าเมืองคือพระรามาเชิยงพรซึ่งได้ครองกรุงละแวกในสมัยนั้นซึ่งสองพี่น้องได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างมากมายจนทำให้เรื่องไปเข้าหูพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา และได้ปรารถนาที่จะได้พระโคมาไว้ในพระนครตามตำนานเล่าว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาส่งทูตมาท้าประลองชิงบ้านชิงเมืองเพื่อที่พระองค์จะได้ตัวพระโคไปไว้ในกรุงศรีซึ่งการประลองครั้งนั้นก็มีเดิมพันถึงบ้านเมืองเรื่องของพระโครพระแก้วสองพี่น้องก็เลยต้องออกไปสู่สนามประลองด้วยตนเองในการประลองทั้งหมดนั้นครั้งแรก เป็นการประลองชนไก่ในครั้งที่สองชนช้างซึ่งพระโคได้รับชัยชนะทั้งสองครั้งด้วยกันหากแต่การประลองครั้งที่สามนั้นเป็นการชนวัวพระโครทราบดีว่าตนเองแม้จะเป็นโคหากแต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีจิตใจไม่ใช่โคที่กองทัพอยุธยานำมาซึ่งในตำนานบอกว่าโคเมืองอยุธยานั้นเป็นโคยนต ที่สร้างขึ้นมาด้วยคาถาแล้วก็มีประหลอดบรรจุอยู่ข้างในเมื่อรู้ว่าตนเองไม่สามารถจะสู้ได้พระโคจึงได้แอบนัดแนะน้องชายและน้องสะพ้ายว่าถ้าหากว่าตนเองหมอบลงสามครั้งเมื่อไหร่ก็ให้ทั้งสองจับหางของตอนเอาไว้ให้มั่นคงเพราะเมื่อถึงเวลานั้นตนเองจะพาทั้งหมดเหาะหนีกลับเมืองหลวงทันทีหากแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่วางแผนเอาไว้เพราะถึงแม้ว่าพระโคจะพาน้องเหาะหนีไปได้ หากแต่นังเผาภรรยาพระแก้วได้พลัดตกลงมาจนถึงแก่ชีวิตทําให้พระแก้วพระโคเสียใจไม่อาจจะทอดทิ้งศพไปจนกระทั่งทหารอายุธยาจับตัวได้และนํากลับไปเมืองไทยความต่อมาไม่ได้ปรากฏว่าเล่าว,ว่าอะไรเกิดขึ้นกับพระโครพระแก้วสองพี่น้องชะตากรรมของทั้งสองจะเป็นอย่างไรหากแต่ในตำนานของขเขมรกล่าวกันแต่เพียงว่า หลังจากพระโครพระแก้วถูกจับมาเมืองไทยคาถาอาคมทั้งหลายที่เคยปกป้องเมืองขเมองขเมรก็เสื่อมถอยลงไปกระทั่งตกเป็นเมืองขึ้นของไทยในที่สุดและด้วยเหตุที่เชื่อกันว่าพระโคและพระแก้วเคยอาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้อีกทั้งยังมีวิหารหลงเหลืออยู่ดังนั้นจึงทำให้วัดตาแรงแกงกลายเป็นวัดที่ชาวเขมรเชื่อว่าถ้าหากพวกเขายังมีความศรัทธาแน่นอนว่าปาฏิหาริย์ของสองพี่น้องนั้นจะยังคงปกปัก รักษาลูกหลานชาวบ้านในฐานะที่เป็นกัมพูบรรพระบุรุษหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพระโครพระแก้วที่ถูกนำมาจากกัมพูชาในปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนแน่นอนวา่าหากใครได้มีโอกาสเดินทางไปยังวัดพระแก้วนั้นทางด้านหน้าพระวิหารซึ่งประดิษฐานพระแก้วมรกตนั้นเราจะพบว่ามีรูปโคซึ่งทำจากศิลาสองตัวยืนอยู่คู่กันในตำนานนั่นแหละที่กล่าวว่า หลังจากที่ถูกจับตัวมายังเมืองอยุธยาพระโคจึงตัดสินใจขายพระเวททั้งหลายทิ้งไปในระหว่างทางซึ่งหลังจากนั้นจึงทําให้ร่างที่มีเลือดเนือ้อมีชีวิตจิตใจของตัวเองกับน้องชายเปลี่ยนแปลงไปพระโครพระแก้วกลายเป็นวัวศิลาซึ่งความหมายในตำนานนั้นก็เพื่อที่จะบอกว่าหลังจากที่ตกมาอยู่ในเมืองอยุธยาทั้งสองต่างก็ไร้ความรู้สึกยินดียินร้าย จนกระทั่งสุดท้ายทั้งหัวใจและร่างกายก็กลายเป็นหินในที่สุดแม้ว่าปัจจุบันนี้พระโคพระแก้วจะไม่ได้ประดิษฐานอยู่ในวัดตะแลงแกงแล้วก็ตามหากแต่ชาวกัมพูชาก็ยังมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าปาฏิหาริย์ทั้งหลายที่พระโคได้ลายทิ้งเอาไว้นั้นยังคงสถิตอยู่ในวัดตะแลงแกงแห่งนี้เช่นเดียวกับที่พวกเขาได้เชื่อว่าหากได้กราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธาก็จะทําให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นมา ข้าวกล้าในนาอันเป็นผลิตผลทางการเกษตรก็จะได้ผลดีจเจริญงอกงามความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแต่ชาวเขมรเท่านั้นที่เชื่อกันว่าพระโคพระแก้วเป็นของคู่บ้านคู่เมืองที่มีปาฏิหาริย์อันศักดิ์สิทธิ์หากแต่ชาวไทยเราก็เช่นเดียวกันซึ่งเชื่อกันว่าสิ่งสการะที่ประดิษฐ์สถานอยู่หน้าวิหารวัดพระแก้วนั้นคือสิ่งที่ควรค่าแก่การบูชาดังนั้นทุกวันตลอดเวลา เราจรึงพบว่าจะมีผู้คนมากมายเดินทางไปกราบไหว้พระครูพระแก้วแล้วก็ถวายเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยดาวเรืองหรือแม้กระทั่งต้นข้าวต้นกล้าเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจตรงที่ว่าชาวกรัรมพูชาเองก็ถวายเครื่องสักการะเช่นเดียวกันนี้เหมือนกันพอพูดถึงเรื่องของขมิแล้วก็ทำให้นึกถึงพิธีไหว้แขกขแมแยพิธีกรรมแห่งความเชื่อของคนไทยเชื้อสายขมิ สุพรรณบุรีนี่เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่ามีมาตั้งแต่โบราณโดยเฉพาะเมื่อสมัยยุคเก่าๆนั้นดินแดนแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ซึ่งผู้คนถูกขวาดต้อนให้มาตั้งรกราดบ้านเมืองอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นชาวขเขมรซึ่งอพยพโยกย,ย้ายเข้ามาอยู่เป็นพวกแรกตลอดไปถึงชาวลาวที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในถิ่นนี้ทีหลังเมื่อครั้งก่อนหน้าที่จะสร้างเมืองสุพรรณบุรีขึ้นมานั้นย่านนี้เป็นเพียงทุ่งนาที่กว้างไกล ในยุคก,ก่อนหน้าที่เมืองสุพรรณบุรีจะมีวงสุพรรณภูมิขึ้นมานั้นได้มีชาวขอมผู้หนึ่งได้พาผู้คนอพยพโยกย้ายจากลาวโวธานีมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ด้วยเหตุน,นี้เองก็ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีหลักฐานของการเริ่มสร้างเมืองขึ้นมาว่ามีอิทธิพลจากขอมอไม่ว่าจะเป็นหลักจารึกถึงตำนานการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกนําไปประดิษฐานเอาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเรื่องราวของชาวขอมนั้นยังเป็นที่ถกกันไม่จบสิ้นว่าพระเจ้าอู่ทองเจ้าเมืองผู้ครองสุพรรณภูมิดั้งเดิมก่อนที่จะย้ายไปตั้งอยู่ที่หนองโสนเมืองอโยธยานั้นท่านสืบเชื้อสายมาจากไหนราชวงศ์เชียงรายตามที่ได้มีการกล่าวเอาไว้ในเรื่องเท้าแสนปมเกี่ยวกับเรื่องคนไทยที่อพยพลงมาทางใต้ สุวรรณภูมิหรือว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้สืบเชื้อสายมาจากเมืองลาโวที่มีการคาดคะเนเช่นนี้ก็เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากไม่มีส่วนเกี่ยวพันกับเมืองลาโวแล้วพระเจ้าอู่ทองจะสามารถโยกย้ายนำพาผู้คนไปสร้างเมืองใหม่ในอโยธยาซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองลาโวที่ขอขอมปกครองอยู่ได้หรือนอกจากนั้นยังมีหลักฐานสําคัญที่เชื่อกันว่าดินแดนแถบนี้ เคยเป็นสถานที่อยู่อาศัยและชาวขอมทั่วไปได้โยกย้ายเข้ามาตั้งรกรากอยู่ก่อนหนะ้าก็คือหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้ขุดพบมาแล้วยังปรากฏว่ายังมีขนบรรมเนียมประเพณีบางอย่างของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ชื่อว่าสืบทอดมาจากขอมโดยตรงพิธีการดังกล่าวนั้นก็คือการไหว้แขที่ชาวสุพรรณเชื้อสายขเขมรเก่าได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านานตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นลูกหลานในปัจจุบัน โดยการไหว้แขนั้นจะจัดกันตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งยังคงเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาจนทุกวันนี้แขในภาษาเขมรแปลเป็นภาษาไทยก็คล้ายกับรากศัพท์ของคำว่าดวงแขในภาษากวีที่แปลว่าดวงจันทร์ดังนั้นการไหว้แขก็คือการไหว้พระจันทร์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเองการไหว้แขที่หมู่บ้านสามทองนั้นจะจัดขึ้นเป็นงานประเพณีทุกปีในช่วงที่ข้าวออกรวงตั้งท้อง ซึ่งเชื่อกันว่าการบูชาพระจันทร์จะนำความโชคดีมาสู่หมู่บ้านและผู้คนที่ให้ความนับถือในงานประเพณีดังกล่าวนี้ไม่มีการฆ่าสัตว์เส้นไหวแต่อย่างใดหากแต่จะมีขนมนมเนยดอกไม้ที่จัดเตรียมมาไว้ตั้งที่ศาลบูชาพิธีจะเริ่มตั้งแต่ตอนกลางวันโดยชาวบ้านจะจัดเตรียมเครื่องสักการะเอาไว้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปทำบุญที่วัดผู้คนก็จะงดงานที่ทำเป็น กิจกรรมประจำวันทั้งหมดเพื่อจะได้ชำระจิตใจให้สะอาด,ดสดใสไม่มีเรื่องกังวลใดๆคล้ายกับพิธีกรรมฟ้าของชาวลาวพวนครั้นเมื่อตกขั้มพิธีจะดําเนินขึ้นมาโดยตามวัดวาอารามนั้นจะมีการจัดมโหรสพมาแสดงเพื่อความคลื้นสนุกสนานแต่สําหรับคนที่อยู่ตามบ้านก็จะนําเอาเครื่องสักการะเหล่านี้ไปวางไว้ที่ศาลสักการะ จากนั้นจึงจะจุดธูปเทียนบูชาแล้ววางดอกไม้ลงไปเบื้องหน้าขอความเมตตาจากพระจันทร์ในขณะเดียวกันนั้นก็จะมีการทำนายลักษณะของพระจันทร์ในคืนวันนั้นว่าเป็นอย่างไรโดยจะสังเกตจากดวงจันทร์ที่เลื่อนลับไปจากฟ้านั้นว่ารอยแหว่งวาวจะเริ่มมาจากทางทิศใดหรือว่าท่ามกลางแสงจันทร์ที่สุกใสนั้นจะมีเมฆบอกมาบดบังหรือไม่ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีการ เก็บกลับเอาไปทำนายถึงโชคชะตาราศีว่าในปีนี้จะเป็นอย่างไรความสุขสว่างของดวงจันทร์ที่ไร้เมฆหมอกบดบังนั้นหมายถึงชีวิตต้องชาวบ้านที่จะอยู่เย็นเป็นสุขไปตลอดปีข้าวกล้าในนาก็งอกงามดีข้าวปีนี้ขายได้แต่หากเมฆหนาบังมัวไม่สามารถจะแลเห็นดวงจันทร์ได้กระจ่างก็จะทำนายว่าปีนั้นฝนตกหนักจนอาจจะกลายเป็นมรสุมทำให้น้ำท่วมเช่นเดียวกันถ้าหากว่า ดวงจันร์หันอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ภาพที่ชาวบ้านแลเห็นเป็นรูปยายกระตาหรือว่ารูปกระต่ายที่เห็นกันจนเจนตาตามความคิดชาวบ้านซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นถือว่าเป็นเงาในร่องเขาและหูเหวบนดวงจันทซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็จะทายกันว่าปีนี้นาจะแล้งหนักถึงขนาดที่ว่าข้าวกล้าในานานในตายเฮี้ยนไมมเหลือหรอก็จะเหลืออะไรได้ขนาดภาพยายกระตาที่ทํานาอยู่บนดวงจันทร์ท่านยังหยุดทํา นั่นคือความเชื่อของชาวบ้านแต่โบราณแต่สำหรับปัจจุบันนั้นการไหว้แขกของชาวไทยเชื้อสายขแมแยนั้นถือกันว่าเป็นการบูชาพระจันทร์ที่ส่องสว่างให้กับชาวบ้านมานานทั้งนี้เพื่อจะให้ทุกคนได้ถือเคล็ดที่ว่าถ้าใครได้ไหว้แขกชีวิตก็จะสว่างสวัยเย็นตาเย็นใจมีความอยู่เย็นเป็นสุขสบายไปตลอดทั้งปีแน่นอนละว่าเมื่อถึงวันไหว้แขนี่ครับ พวกหนุ่มสาวก็จะสนุกสนานเพราะว่าในงานนั้นจะมีการตำข้าวเหมือนช่วยยายกระตาตำข้าวบนดวงจันทร์แล้วในคืนวันนั้นหนุ่มๆสาวๆก็จะนัดพ่อรักกันตามประเพณีตามประษาข,ของเขาถือว่าเป็นวันเลือกคู่อีกวันหนึ่งเช่นเดียวกันครับ